เมื่อเพื่อนชอบเลียนแบบ
แกฉันซื้อหมวกมาใหม่ สวยไหมซื้อที่ไหนอะซื้อที่แอปป่นปี้
เออ
สวยสวย อ้าว ซื้อมาเหมือนกันเหรอ ซื้อนานแล้ว แว่นใหม่เหรอ สวยดีซื้อที่ไหนอะตักตักมีคูปองด้วย สวยดี เลียนแบบนี่ เปล่านะ ซื้อนานแล้ว กระเป๋าน่ารักดี ซื้อที่ไหนอะซื้อในไลฟ์ที่ EVE TSU สวยดีนะ อ้าว เหมือนกันอีกแล้ว ซื้อนานละ เป็นไรอะเราท้องอะจากไหน จากซ่อง ร้อนจัง โอ๊ยร้อน นี่เธอไม่ได้ท้องเหรอ อ๋อ เปล่า แล้วเราจะท้องทำเพื่อ ท้องเสียสิทีเนี้ย